สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างใหม่ครับวันนี้มารีวิว คอลิ้นเร่งครับเป็นงาน CNC นะครับของ PCX 150 PCX 125 หรือว่าจะเอาไปใส่รถคาบูก็ได้ครับที่เป็นที่เอาไปใส่รถ คาบูเคเหลี่ยมปาก34ประมาณนี้ครับตัวนี้คือใส่ได้2หัวฉีดนะครับ เป็นงาน CNC ครับอย่างดีเลย รูด้านล่างเนี่ย25 มิล รูด้านใน32 มิลนะครับสามารถเปิดเพิ่มได้อีก แล้วก็มี รูหัวฉีดอยู่ในตำแหน่งเดิมของ PCX 150i นะครับก็คือ เอาฝาครอบเดิมกับหัวฉีดเดิมใส่ได้เลยครับ ส่วนคนที่ว่าอยากแปลง2หัวฉีดก็สามารถซื้อพักแปลง565 ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูครับอาจจะเป็น พวก PCX 150 ใส่เรือน CB 150 ก็ อยู่ลักษณะประมาณนี้ครับประมาณนี้ ก็คือสามารถซื้อขวาครอบ CB แล้วก็แมป CB ใส่ได้เลย หรือว่าจะซื้อเรือนที่ผมไปก็ได้ครับคลิปก่อนหน้ามีอยู่แล้วครับ แล้วก็ถ้าเป็นเอาไปใส่รถคาบูพวกมีโอพวก125ที่ว่า ทำคาบูไอ รถคาบูเจาะเป็น เจาะใส่เป็นทำเป็นรถหัวฉีดนะครับ ก็ได้เหมือนกันครับ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็คือ คลิปนี้ก็คือขายเฉพาะคอนะครับ คอ CNC ก็อยู่ที่ราคา 1,200 บาทนะครับ ตัวนี้ถ้าว่า เอาไปใส่ก็คือ สุดยอดนะครับ บอกเลยว่า งานเนี้ยบมากครับเนื้องานแข็งแรง คนไหนสนใจก็ทักเฟซไปได้ครับเฟซใหม่แคมซิ่งครับพิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะครับ รูปโปรไฟล์เดียวกับ TikTok เลยนะครับ สามารถ ติดต่อ ช่องทาง Facebook ได้ครับลืมบอกไปเป็นระบบโอนเงินนะครับ ครับ โอเคครับรู้เรื่อง